แปลกมาสุดต้อนรับคนมา อืม ผมว่าคนนี้แปลกๆ <coughs> ผมสะดุดเสียงตั้งแต่ตอนที่อยู่แลนขาวเว้ย ว่าแม่งปั่นดิเออ
อุ๊ย
ทำอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
อุ๊ย
อันนี้คือขอโทษใช่ไหม
ใช่
โอเค เอ็งขับเลยเว้ย
ไปไหนไปไหนเอ็ง mark เลย mark เลยข้าพาไป
mark เลยเหรอ
เออ
ไปแต่แถวนี้ก่อนพวกอ่ะ
จะไปจะไปเฮ้ย
อืมเองเจน ข้ารับไม่ได้
อืม <chuckles>
ข้ารับไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นมัน
ไม่เองก็ใจเย็นก่อนข้าใจเย็นแล้ว
กำลังซ้อมกำลังซ้อม
ข้าว่า ข้าว่าใจข้าไม่เย็นอันนี้ซ้อมอยู่ใช่ไหม
<chuckles> เออเอ็งอย่างหงุดหงิดแล้วเว้ย
ทำอะไรวะ
อันนี้ก็ซ้อมใช่ปะ
<chuckles> ใช่ อ่า
โอเค
จริงๆข้าก็เคยขับมาแล้วนะคันเนี้ย
โอ้ยเองอันนี้คือเองเคยขับมาแล้วเนี่ยขนาดเคยขับ
ใช่ขับรอบนึง
รอบเดียวใช่ไหมโอเคอันรอบสอง่เองใช่ไหมล่ะ
ใช ใช่ โอ้ยมันก็ต้องฝึกบ้าง
เองนะไม่ได้เอง
อุ้ยทำไมอ่ะ
มันเริ่มลึกมันเริ่มลึกมันเริ่มลึก
เออใช่ใช่ตรงนั้นแหละที่ข้าจมแล้วมันก็พังเลย
เออไม่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วมันเริ่มลึกแล้วตรงนั้นนะ
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆขับเองค่อยๆเออทำยังไงก็ได้ให้เองตรงก่อนตอนเนี้ยเองตรงก่อนเออค่อยๆก่อน
ข้าต้องทำให้มันตรงก่อน
เออใจเย็นเองเองใจเย็นก่อนอ่าค่อยๆไปก่อนอ่า อ่ะมันไปมันตรงแล้วเองเองเบี้ยวอีก
<laughs>
โอเคโอเคอ่ะไปเลยเองพุ่งมาเลย
ต้อง
เออนั่นแหละรอดละเองรอดละ
เฮ้ยเอ็งอย่าชนดิเฮ้ย
ข้าไม่ได้ชนข้านั่งกับเองอะ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอข้างหลังโอ้ย
อ๋อ เองเองรอดปะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ไอ้จะยกล้อทำไมอ่ะ
ใครอยากเข้าไหม
อุ้ย
เอ็ก
ใครใครใครตายอ่ะอ๋อไม่ใช่พี่เสก
ขับอะไรวะเนี่ย
กูจะตาย กูจะตายแล้วเองอุ้ยเอง
เฮ้ย เข้าเข้านี้กันไหม
โอ้ เข้าไปไหมอ่ะ
มันสวย
เอาดิเอาดิเอาเลยเต็มที่อย่างนี้อะผมไม่รอดอะข้างนอกยังข้างนอกกันเรียบร้อยเลยอุ้ยอุ้ยแมปจะแดกกูเข้าไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ ยเข้า ถอยถอยกลับทันไหมถอยกลับทันไหม ถอยกลับทัน
ถอยกลับถอยกลับเองถอยกลับเองใจเย็นเองใจเย็นเองใจเย็นก่อนโอ้
โอเค โอเคโอเคโอ้ยค่อย
หายใจแทบไม่ทันเลยเข้าว่าเองไปซ่อมรถก่อนอะเองทำไงก็ได้เองให้เองไปถึงตรงนั้นอะ
แรงถูก ซ่อมรถ ได้ได้เองลงเองลง
ลงมาไหม
เดี๋ยวซ่อมไม่ติด
โอเค
อุ้ยเอ้าทำไมตัวข้า ข้ามีกล่องซ่อมเอ้ย
โอเคดีนะที่มี
เอ้า
เปลี่ยนคนขับดีไหม
เดี๋ยวลองลองให้ ลองให้เจ๊เขาลอง <laughs> กูไม่ไหวละอันนี้คือเองทำอะไรอะเก็บสเก็ตบอร์ดเหรอ
ฮ่าฮ่า
เองมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ
ใช่ ข้าตีทีเดียวติด
อืม
อืม <chuckles>
โอเค
ไป ขึ้นมาเลยไอ้น้อง
ไปไป เองไปตรงแลนกลางอะเดี๋ยวนะครับมาครับ
แลนกลาง
อืม
เออ
โอเคเอง
โอ้
เอ๊ะ
เขาว่าสภาพ
เจ๊เมาปะเนี่ย
เอ็งบังทางข้าเนี่ยเอ้ย
อันนี้ ข้าว่าไม่มีใครบังเองนะตอนนั้น
<chuckles> ใจเย็นใจเย็น อืม
มึงใจเย็นก่อนเลย
<chuckles> พลิกรถก่อนพลิกรถก่อน
โอเคเองค่อยๆพลิกเองค่อยๆพลิกโอเคไปเองขับต่อ
เราต้องดูกฎฟิสิกส์ก่อนว่ารถมันเป็นยังไงอุ๊ย
อ่า โหมีกฎฟิสิกส์ด้วยเอง
ใช่ๆนี่ไงเห็นไหมอันเนี้ย
อืม
อืมมันอาให้มันตรงก่อน
โอเคตอนนี้ตรงแล้วนะนี่คือถนนโล่งแล้วนะเอง อ่าเองไปเลย
มันเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยเนาะ
ใช่ใช่ทำไงได้ให้ตรงไปก่อนอะ
เจ๊
อืม
เมาปะเนี่ย
<chuckles> ตรงแล้วนี่ ตรงตรง
เออตรงเองเองอยู่บนถนนแล้วก็ได้นะอันนี้ฟุตบาทเลยเอง
เอ๊ยไม่คือข้าหลีกทางให้คนรถเร็วรถเร็วไปก่อน
อ๋อ อ๋อ เองหลีกทางให้รถเร็วไปก่อนเหรอ
ใช่
ไม่มีรถเร็วเลยเองตอนเนี้ย
<chuckles> เดี๋ยวก็มีไงคาดคาดการณ์ไว้แล้ว
โอ โอเค โอเค
เดี๋ยวต้องมีแน่นอนเพราะนี่คือทางตรงยาวมันต้องมีพุ่งมาแน่นอน
เขาว่าเองทำได้วะ
เออ <chuckles>
ไหนเองลองซิ่งให้ข้าดู
อืม <chuckles>
เองซิ่งให้ข้าดูนะเออ
ซิ่งเลยเหรอ เออเดี๋ยวซิ่งให้แป๊บนึงนะ
เออเองซิ่งให้ข้าดูมาเลย
เฮ้ยยังไงนี่ โอเคแป๊บนึงนะต้อง
เออ
เฮ้ยไอ้นั่นมันชนจังเลยมันทำให้ข้าเสียหลักมันไม่ได้ผิดที่ข้านะ
โอเคโอเคเอง
ดีตา
<chuckles> มันเป็นเพราะคนอื่นมันเป็นเพราะไอ้เนี่ย
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคเลย
ถ้าข้าขับดีๆมันก็ขับได้
อ่าอ่าอ่าโอเคไปเพราะเอิญอ่าเฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยเองเก่งว่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ดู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 เห็นไหมตรงตรงปะใช่ไหมใช่ไหมตรง
เองเองดูเก่ง <laughs> จัดจริงวะเดี๋ยว
<chuckles> ไม่อันเนี้ยแบบ มัน มันมันคือสิ่งกีดขวางมันเยอะเกินจริงๆเมืองไม่ควรจะมีสิ่งกีดขวาง
โอ้ย
อืมเมืองคนไม่มีอะไรเลย
กูว่าไม่มีอะไรขวางนะมึงขวางทุกอันเลยตอนนี้
<chuckles>
อันหนึ่ง
เมืองมันต้องโล่ง
อืมโอเค
ๆถนนมันก็เล็กด้วยรถ
คุณแบบมาเล็กด้วยใช่ปะ
รถมัน ใช่ มันควรจะใหญ่กว่านี้
ไม่เป็นงูกินหางเลยเอง
<chuckles>
ใช้ใช้คีย์บอร์ดเล่นหรือว่าอะไรเนี่ย
โอ้ <chuckles>
อันนี้เองใช้จอยปะเนี่ย อันนี้เองใช้จอยเหรอ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
โอ้ยคีย์บอร์ดเหรอ
นี่นี่ขนาดคีย์บอร์ดนะ
ใช่ใช่ <chuckles> ไง อย่างน้อยก็ไม่ได้ชนรถคันอื่นนะ
ด้วย
ไม่ได้ชนใครตาย
ที่มึงรอดทุกเสาเลยเอง รอดทุกเสาเลยนะ
ไม่ชนใครตาย
โอเคดีแล้วได้ไปชนตายอ่ะ
ใช่เปล่า ใช่
ข้าจะตายก่อนเองแล้วตอนนี้
ชน <chuckles> ชนแต่สิ่งของ
โอเคโอเคไปเองไปต่อเลย
อืม อืม
โอเค เองดูสะใจนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว <chuckles>
เองดูสะใจ
ใกล้แล้ว
โน่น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  เองต้องไปหาโน้นไว้
เฮ้ยทางลงเฮ้ย
เองเองเขาว่าเขาว่าเองอย่าไปลงเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคไม่ลงไม่ลง
ทางตรงอยู่เลย
<chuckles> เฮ้ย
หยิบขึ้นเลย
ดูดิ <chuckles> เอ็งดูรถดิมันตั้ง
ไม่ต้องกลัวรถพังเจ๊เขาเป็นเจ้าของประกันลุยยาวๆไปเลย
โอ้ย ตั้งตรงเลย
เจห้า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 
จริงพวก โคตรปั่นเลยเฮีย
เลี้ยวซ้ายด้วยเหรออุ๊ยทำไมมันไกลขึ้นอ่ะเมื่อกี้ยังสั้นๆอยู่เลย
อันนี้เองเองเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไหมนะ
<chuckles>
เองเล่นแบบเห็นเห็นตัวหรือว่าเองเล่นแบบ
เห็นตัวสิ
เห็น โอ้โห รุนแรงมากนะอะไรเห็นตัว
แต่ข้าเคยลองบุคคลที่หนึ่งนะแบบโคตรสนุกอะ
ไหนไหน ไหนเองเล่นแบบบุคคลที่หนึ่งให้ข้าดูหน่อยนะ แบบเห็นเห็นเห็นแค่มืออะดูดิข้าอยากรู้ว่ามันเป็นไง
โอเค มันสมจริงเลยนะเอ้ยแต่กระเป๋าข้าบังกระเป๋าบัง
อันนี้ อันนี้สม เอาป่าบังอ่ะ อืมสมจริงไงฮะ
เออสมจริงเลยตอนนี้คือแบบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหมือนขับรถจริงๆเลยโอ้ยโอ้ยสายสายสาย
อืมมันเลยอย่างเงี้ย
เออโอ้ย
มันแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนนี่
จะไปดูเองเหรอเองขับเองอะ
<chuckles> เฮ้ยแล้วก็ เฮ้ยท้องฟ้าไปอยู่ข้างล่าง <chuckles> เฮ้ยท้องฟ้าไปอยู่ข้างล่าง <chuckles> ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ เออ นี่เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยยังไงนี่ เป็นอะไรวะ ข้าอยู่ตรงไหนนี่ ข้าต้องกดตัวอะไรนี่แต่ข้า ยังไง เออทำไมรถมันเลี้ยวล่ะ
มึงอย่าไปยืมรถใครขี่นะ มึงอย่าไปยืมรถใครขี่นะเคยดูปะ
<chuckles> โอเคโอเค
เคยดูปะ
ไม่เคย
ข้าว่าเองเองเองไปซ่อมไอ้ทางขวามือกันปะนะข้างหลังอะไอ้เหลืองเหลืองอะเหลืองเหลืองนะครับมาแค่
ขวามือเหรอ ไหนขอ
อ่ะเนี่ยอะ
มองก่อน
เนี่ย ในแมปไปเห็นปะ
หลังจากเกมโดนแบนจะไปทำ
ข้ามาแค่
โอเค
อะไรต่อ JodzT ขยี้ใจ
โอ้ยเจออันนี้ไปกูทำอะไรไม่ถูกเลย
อันนี้ข้ายังไม่ได้กดอะไรเลยอะแต่
นี่เองยังไม่กดอีกแล้วเนี่ย
แต่กดจิ๊กเดียวเองวิ
โอเค
เฮ้ยนะ
โอเคเอ้าเองโดดทำไมอะ
อุ๊ย
โดดทำไมน่ะ
ข้าว่าเองกดตัววีเหรอนะ
ไม่ไม่ข้าสมจริง
อ๋อสมจริงเองอะ
ใช่
เลี้ยง
ไอ้เหี้ยกู
เรา
สมจริง
กูจะไม่สมส่วนแล้ว
อืม <chuckles>
ว่าเองเองเข้าไปเหลืองๆกันอะเองไปกดซ่อมไป
อะไรนะมันต้องค่อยๆกดนะ
นี่นอนเจไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ อันนี้น่าจะซีเจอะ
มันเลี้ยวเป็นเลี้ยวเกิน
โอเคเองเองเห็นไอ้ตัวข้างข้างหน้าป่ะน่ะไอ้ไอ้ตัวน่ะ
โอเคจัดไป
เออเองค่อยๆขี่นะ
แล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวข้าซ่อมเองข้าซ่อมเอง
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮียรอดละ
เจ๊ซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ย
<chuckles> ไม่มีใบขับขี่ อืม
ยังลงไปใส่ก่อ
<chuckles>
ไปเองขึ้นเลย ขับต่อเลยพวก
โอเค
เองไปหาสายไฟเองไปหาสายไฟปะ
ไปไหน ไปด้วยบุคคลที่หนึ่งใช่ไหม
เอาแบบว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ข้ารอดอ่ะ
โอเคบุคคลที่สามสุดท้าย
โอเค อุ้ยทำไมทำไมรถมันพังอีกแล้วเอง
เอ้าซ่อมเอ็งซ่อมแล้วเหรอเอ็งมีตังค์หรือเปล่าเนี่ย
มามา มาเดี๋ยวข้าซ่อมเอง
ถ้ามีสามสิบห้าบาท
ต้องให้คนขับซ่อมพี่
อ๋อต้องให้คนขับซ่อมโอเค
เอ็งซ่อมเลยข้าไม่มีตังค์
เฮีย
ข้าว่าต้องเมาไรสักอย่าง
ข้าว่าทำไมเองขี่มอไซค์
หน้านี้เลย
อ่ะเดี๋ยวข้าลงให้เองนะ
ลงทำไม
เองชอบปะเองชอบคันนี้ปะ
อืม
อ่ะ
คือมัน
ขี่เลย
โอ้
อะไรที่เป็นเสา
โอ้ย
ฉือเอาโหมด
เหนื่อย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
รอเลยอะฉี่หมอทุกเสาร์อะ
ไปไหน
ขับ
ไป
ขับช้าๆนะ
ใช่ใช่ไปหาไอเนี่ยไอที่จกสายไฟอะปะ
ข้าไม่รู้เหมือนกันวันนึงนะ
โอเค เองลองตรง
นี่
น่า
ไปก่อนเองลองตรงไปก่อน
ตรงรับ quest หรือเปล่าหรือว่า
ข้างข้างหน้าไง
เออเองตรงไปก่อนเนี่ย
ตรง
ตรงไปเอ้ยครับตรงไปเลี้ยวขวา อ่าแล้วก็ตรงไป
ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เออเองเองแล้วไปหาตามความรู้สึกเองเอาไว้ เองว่าอยู่อันไหน
อันนี้อันนี้หลอกอันนี้หลอกเอ้ยอันนี้อันนี้จริงอันนู้นจริงอันนี้อันนี้ของจริง
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออคนจริงเหรอ โอ้ยเองเองเรา
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
โอ้ยเองเองเอง
จ้องจ้อง อ้าว
โอเคโอเค ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เขียนนี่แค่กล่องแรกแล้วเนี่ยกูจะจะล่วงแล้ว
<laughs>
ข้างหลังข้างหลังปะข้างหลังได้ปะ
โอเคโอเค อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ โหเองใจเย็นหน่อยได้ มีปะ
ไม่มีโอ้ย
มามาขึ้นมาขึ้นมามันหายากเว้ย
อืมมันเอาไปหมดแล้วนี่ ว่ะ
เองใส่แว่นปะ
ใส่
อ๋อเองใส่แว่นด้วยแล้วเองก็เล่นไปด้วยเหรอ
ใช่
อืมข้าว่าอยู่
เดี๋ยวไหน
อันนี้เนี่ยข้างหน้าข้างเอ้ยแป๊บนึงนะ เองลองขับเองลองขับโอ้โห แป๊บนึง
ลองขับเฮ้ยตรงนี้เหรอเห็นเขาจอด นี่มีไหม มีเนี่ยจกทันหรือเปล่า
ไม่ไม่เขาห้ามจกเขาห้ามจก
เพราะอะไรอ่ะ
เขาห้ามเขาห้ามจกแบบว่าแบบว่าจกด้วยกันไม่ได้
ได้
ได้เหรอะเราทำเคสได้เหรอ พี่พี่เขา
ทำได้หรือเปล่า
ไม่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 ทันแล้วนะพี่พี่ไม่
ให้หรือเปล่า อ๋อ
โอเคไม่เป็นไร
บอก
ไม่เป็นไร
<laughs> พี่ชิตี้ตัดสินใจช้า
<laughs> ไม่รู้อ่ะ อุ้ยโอย อืม
อืม
เอ่ออุ้ยฝั่งนี้ว่าอุ้ย
เองเองหาไปเรื่อย
เนี่ยหาเข้าไปถูกทิศหรือเปล่า
อืมถูกทิศอยู่เอง
<laughs> นี่นี่นี่เข้าจะไปทางนี้บ้างเหรอ
อันนี้ได้ปะ
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ดูเองเริ่มสงสัย <laughs> เองเองหาไปเรื่อยเดี๋ยวเองก็เก่งเว้ย
<laughs> ไม่ไม่อยากกินว่ะอืม
ทำไมวะลำบากเหรอ
เออขี้เกียจว่ะ
ข้าเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าขี่ให้ปะ
เออข้าขี้เกียจแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย โหดจัด โคตรโหดอะ
เจ๊ลงทำไมอะ
โคตรโหดอะ
ขี้เกียจขี้เกียจ
แบบว่าโดดแบบอย่างกับนักรบไปอะ
<laughs>
เอ้ยทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะ
เอ้างั้นเดี๋ยวข้าจัดการให้โอเค
เขาได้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 ไป อันนี้อันนี้น่าจะดูไปแล้วปะ ดูไปแล้ว
อืมไม่รู้อะ
ไม่งั้นเดี๋ยวข้าดูก่อน อันนี้ไม่ได้วะ
เอ็นั่งรถเจ๊รัดเข็มขัดปะเนี่ย
เข็มขัด โอเคเข็มขัด
เอ๊ะ รัดปะ
ล็อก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 แล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ไอ้ขี่รถเองเอาขาตั้งขึ้นมาน่ะไอตอนเมื่อกี้
เอ๊ะ ขาตั้งขึ้น
ขอบคุณนะครับคืออะไรอ่ะ
ขาตั้งมอไซค์เหรอ
ไหนมีแต่อันแปลกๆมาเต็มเลยขอบคุณนะครับ คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ขอบคุณของขวัญนะครับอ้าวเองขึ้นแล้วใช่ปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันคืออะไรอะไม่อะ แป๊บนึงนะ ดูนี่ก่อน อันนี้ได้เองมามามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบเลยรีบเลย
มามาเองเองมาจกอะ ได้ปะ
ได้ได้ได้ งานนี้ไม่มีพลาด เก้าพันเก้าพัน
เองต้องระวังโจรนะเว้ยถ้าเองจกอะ
อุ้ย อันนี้นี่เพื่อนเองนี่
เนี่ยโจรมาอุ้ยอุ้ย
<laughs> เองหลอกเข้าไม่ได้เลย <laughs> หลอกไม่ได้เลย
<laughs>
แล้วแล้วเองมีอาวุธกันหรือเปล่า
นี่คือการโป้
มีอาวุธไหม ถ้าเราโดน
ข้ามีแต่ข้าเล่นไม่เก่ง
นี่คือการปล้น
โอ้ย
ถอดเสื้อผ้าออก
<laughs> ขโมยเสื้อผ้าเหรอ
ถ้าเอง ถ้าเองเจเจอเจอไหนเองเองจะทำไงวะแบบถอดเสื้อผ้าออกอะ
ถอดเสื้อผ้าออก
โอ้ข้าก็ ดีกว่าเอาดีกว่าเอาตังค์ไปอะ
เขีย โอเคไหม กูเอาตังค์ดีกว่าวะ เอาไป
ออก
เฮ้ยขอโทษ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ว้าวรู้จักขอโทษด้วย
โอเค อุ๊ยเป็นไงวะดีปะ
ก็ดีอยู่
เองว่าค่านี้ใส่ดีปะวะ
อืม โอเคข้าจะไม่ตัดสินเอง
โอเคไหม
ได้ไหมได้ไหมโอ้ย
ไม่ได้เอง <coughs>
ขายยายังขายยา ขายได้หรือเปล่า
ขายยาแหละไอ้แคปซูลเหรอ
เออเขาต้องทำ quest มีเอาปะ
เองมีเหรอ เอาดิ
ไปที่ตู้ไปที่ตู
ไปดิ้
รถ
ตู้ตู้ตรงไหนอะแลนแลนนะนะ
อะตู้รถ ตู้รถเออ
ป่ะป่ะป่ะแลนส้มนะ
รถตู้ตรงไหนก็ได้ อันนั้นสักอันนะ
<coughs> คันนี้มันก็ขี่ง่ายนะเอง
ใช่ใช่เหรอ
เองดูข้าขี่ดิ
เฮ้ย
เป็นไงค่าเซียนปะ เองอะชอบกดค้างเว้ยพอกดค้างแล้วมัน
อืม <laughs> เอาแล้วมันกดไงอะ
อุ๊ยเองก็ค่อยค่อยกดทีละหน่อยหน่อย
กดตัวเดียวเหรอ
เออเองกดแบบยิบยิบอะ ยับยับอะเออ
อ๋อ
เวลาเองกดเองกดแช่ไงมันเลยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเงี้ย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 เห็นปะ
เออ ใช่ อ้า <laughs>
เนี่ยแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้
เงี้ย
ยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องพิสูจน์แล้วข้าข้าข้ารู้แล้ว
โอเคโอเค จะเลิกอะ ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว กูรู้ว่าตรงกูรู้ว่าตรงไม่ต้องพิสูจน์แล้วอะ งานคือที่ไหนเหรอ โอเคเนี่ย
อืม เฮ้ยไปพาวรถก่อนเฮ้ยไม่มีพาว
รีโหลอดแป๊บนึง
เอ็งเก็บของเข้าตัวไปแล้วนะพวกปูนอะ
ปูน
เออเวลาเอ็งโดนเอ็งได้โดนน้อยเอ็งเอาน้ำมาเผื่อข้าด้วยเม็ดหนึ่งอะ
โอเค
พี่ว่าไหมพวกน้องเขาไม่ได้ให้วาร์ปครับใช่ เขาน่าจะเล่น safe อะ ผมลองขอให้แล้วแต่เขาไม่ไม่ได้ให้ ดูปั่นดีนะเว้ย ไม่ค่อยเจอปั่นๆอะไรเลย เขาไม่รู้จักวาร์ปหรอ เจเจผมลองโทรแล้วครับน้องน้องไม่รู้ไปไหนครับ ใช่น้องน่าจะไม่มาครับวันนี้ เขารู้ไหมว่า JodzT ไม่ครับไม่รู้ ผมผมผมไม่ได้บอกน้องนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเก่งไง อืมเดี๋ยวเก่ง ให้ให้รัวๆอย่างเงี้ยไป จะได้แบบว่า ไอ้นี่เดี๋ยว
เจชื่ออะไรเนี่ย
ข้าใช่ไหม
ใช่
ชื่อชือ เอ็งเป็น นายกเหรอ
คนจีน
เอ็งเป็นนายก
ใช่เป็น
นายก
<laughs>
ดีดีครับดีครับสไตล์ สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดติดตามจอด้วยนะครับ สไตล์การพูดคล้ายๆ อืมไม่รู้เลย
เจ๊แกดูรั่วๆนะ
ท่านน่าจะขโมย รั่วเลย หลุดๆเลยเนี่ย ตอนแรกนึกว่าแกล้งมันรั่วจริง ไอ้คิดแต่คนนี้แต่งตัวเหมือนเท่งจริงเลย
แค่หน้าก็เหมือนแล้วพี่
เหมือนเหมือน <laughs> เหมือนจริงไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นใคร คอสเพลย์เหมือนขนาดนี้เลยเหี้ย
ลองลองให้เปลี่ยนเป็นหน้าหน้าหนึ่งอ่ะไม่ใช่หน้าสี่สิบอ่ะ ใช่เลยอะ
<laughs> สัตว์ ป้าบอก
เออ
เอ็งชอบคันนั้นเหรอ
แค่ดูเฉย
คันนั้นเอ็งรู้ป่ะยี่ห้ออะไร
ๆไม่รู้อะ
ซีวอล์ก
ซีวอล์ก
ใช่พวกกูไม่แก๊งหรอกอะเคยฟังปะ
อ่า เคยฟังในติ๊กต็อก
เอ๊ะ โอเคเอ็งส่งไอ้แคปซูลมาให้ข้าเลย
โอเคแป๊บนึงนะ
ได้ <coughs>
เอาคันนี้ เนาะหรือว่าจะเอามอไซค์
หืม คืออะไร รถเหรอ
<laughs>
ได้คันนี้ก็ได้
โอเคโอเค
เอ็งกดของข้านะ
อีกอีกนับนะอีกนับนะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เอาอุ้ยทันบอกว่าเอ็ง
ทำไมเอ็งกลัวข้าไม่ทันเหรอ
เหมือนมันจะ คนละทาง
เฮ้ยเอ้ย โอ้ ออกมาคนละทางเหรอ
คนละทาง
งั้นงั้นไปของข้าก็ได้
โอเคโอเค
แล้วค่อยไปกดของเอง
โอเค
อันนี้ปะ เฮ้ยทำไมพ่อค้าอยู่ไหนอ๋อ เดี๋ยวค้าขายก่อน
โอเค ไม่ออกด้วย
ขายไม่ออกเลยล้มเหลว
อืมพูด
ต้อง
คืออะไรวะ <coughs> เจียเหมือนรู้กล้องเวลา
มันเป็นไฟฟ้าอ่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
หึ ว่าไงเองเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอง เองไม่ได้ไม่ได้ เองเองขึ้นขึ้นไม่ได้ไม่ได้อันนั้นเขาห้ามขโมยรถ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ขโมยขึ้นเฉย
ไม่ได้ไม่ได้
ๆไม่เคยขึ้นเลย ไม่เคยเห็นด้วย
อ๋อนั่นคือน่าจะเอาน่าน่าน่าจะแอลพาร์ด
โอ้
มันเป็นรถถ้าชีวิตจริงสามล้านนะครับนะ
โอ้ย
จริง
อันนี้มันเท่มากนั่งได้กี่คนน่ะ
ๆเองรู้ไหมเองเองไปรถใครอันนั้นรถรุ่นใหญ่อะนะ
ใช่เหรอใครอะ
แรงไหมครับคันนี้
รถนายก
โอ้
ที่รถนายกอืม
นายกงกเหรอ
น่าใช่นายกเมื่อกี้นายก
อืมงกใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ขับ
เกี่ยวกันนะเอง
ไปหาตัดอ้อยแมนหน่อยพี่
ไปแม่น้อง
กดยังค่ะ
ทำไมต้องไปด้วย
ให้ค่ะ
ฮะ
ให้ให้ข้ากดยัง
ได้ได้ได้เองกดเลยก็ได้ โอเค <coughs> โอ้
เฮ้ย
ครับผม
เมื่อไหร่จอร์จจะชอบผู้ชายบ้างครับ
อืม
บี
อุ๊ย
อยากให้ถึงคิวผมบ้างรอจอร์จอยู่อยากจะเกย์มาก
โห อันนี้ปะตรงนี้ปะอ่ะ
ตรง
เจอปะ
เจอเจอเจอ
โอเค
ข้าไม่ออก
เอาแค่ quest ก็พอปะ
เออพอแล้ว quest
<coughs>
เฮ้ยถือกระเป๋ามันค่ะ
ครับ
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 ใช่ครับ ทำไมหรอ
โอ้โหโอ้โห
เสียงมันแก่เสียงมันแก่
ร้องไห้แล้วแหละ
ออกไหม
ไม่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 
ทัน ทันเสียงมันแก่
โอ้โห
ไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยรู้จักกันใช่ไหมเนี่ย กลัวจำชื่อกันไม่ได้ใช่ไหมเรียกบ่อย
อ๋อข้าไม่รู้ว่าเองขึ้นรถมาแล้วเว้ย
โอเคโอเค
อันนี้ อันนี้เองทำพวก quest อะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
อืมดูก่อน
องุ่นอะไรพวกนั้นแหละ
ทำหมดแล้ว
ข้าไม่ทำเลยเองเองจะส่ง quest เปล่า
ส่งเองจะไปทำไหมล่ะ
ได้
เออ
เองจะให้ข้าทำก่อนเหรอหรือเองจะส่ง
โอ้ ได้หมดเลย
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
รถน่ารักอ่ะน้องหมาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้น้องหมาหล่นรถปะเนี่ย
อ่ะอุ้ยจริงด้วยเฮ้ย
น้องหมาหล่นรถ
มามามาหาย
หมาหาย
มาหายจริงๆเองเองเอง
น้องหมา
มาหายจริง
น้องน้องหมาไม่เอ้าน้องหมาไม่
ๆเองเองมาหายจริงดูดิ
มาหาเลยอ่ะ
น้องหมาหล่นรถ
แล้วแล้วมาหายไปไหนอะแล้วมันหล่นไปตรงไหน
จอร์
มาเร็วปะเนี่ย
ฮะ
ว่าแหละ
อืมกูว่าใคร เจ๊เจ๊เจ๊มีเงินแดงเหลือไหมครับ
โอ้โห เงินแดงคือเท่าไหร่ ต้องถามก่อนว่าเท่าไหร่ ถามไปโจ๊กเอ้ย
เป็น แสนอะ
ถามไปโจ๊กและถามโจ๊กกล่องขาดกล่องเท่าไหร่อ๋อผม ตอนนี้ผมขาดเก้าสิบแปดกล่อง บอกเขาไม่ได้เรียกขาดเขาบอกไม่มี
ไม่ไม่
อะไร
ครบ ครบหมดแล้ว เหลือเงินแดง
เหลืออะไรเหลือเงินแดงขาดเท่าไหร่เงินแดงไอ้นี่ขึ้นอะไร
ผมมีแค่หมื่นสอง
แตงโมเหลือไหมคะ
แต่แตงโม
แตงโมเหลือครับ เอากี่ลูกเลยฮะ
เอาเอาแตงกินแตงโมไหม
หรือขึ้นไม้
ได้ได้ครับได้ขึ้นมีด
แล้วมีเงินแดงเท่าไหร่
คะ
ศูนย์
โลละ
โอ้ย
สี่สิบฮะ
เงินเขียวไม่มีเลยเหรอ
ฮะ
โลละสี่สิบ
มีแสนเดียว
สามลูกร้อย
โอ้โหกูอนาถเท่าวะ
ทำไมมัน
เอาไหมโลละสี่สิบเองสามลูกร้อยครับ
รอก่อนได้ไหม
กินไหม
ตอนช่วงนี้เจ๊สิงแร่ผ้าอยู่
เอาสองลูกครับ
สองลูกนะ
รอไปก่อนนะ
อ่ามาครับ
โอเค
หนูกระเป๋าสามหนึ่งเก้าห้าครับ
โอเค
จอร์จน้องหมาจะไปไหนเราไปเอาจอร์จหมาหล่นรถค่ะ
หนูเอาแตงโมไม่ใช่องุ่น
ตัวติดแตงโมหมดแล้วเลยแตงโม <coughs> ไปเจอครับคุณลูกค้า
เอาไม่เอาตังค์ใช่ไหมครับ
อุ้ยเอาเอาครับเอา
ให้ชิมใช่ไหมครับ
สองห้าเจ็ดเก้าครับ
เอาครับสองสามห้าหก
สองห้าเจ็ดเก้า
จอร์จไปก่อนนะ
ได้ครับเจ๊
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
หนู ว่าให้ชิมแบบ
เจอกันครับ
ถ้าถ้าไม่อร่อยแล้วค่อยจ่ายไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรอย่างงี้
พอค้ายิงกันพึบเลยครับ
ไอ้ยืนลุมหนูดิเขาหนูมันน่ากลัว
สองห้าเจ็ดเก้า
เชิญชิมได้นะฮะ
เอาเหรอ
เอาแล้ว
แล้วประประกันไปไหนอะ
เอาประกันไปไหนวะ
ที่กระเป๋าอะไรนะครับ
กระเป๋าสองสามห้าหกครับ
หนูจ่ายไปแล้ว
ไม่เป็นไร
จ่ายกับเพื่อนพี่ไปแล้วโอเค
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับไปเจอกันครับ
แต่ว่ามันจืดนิดนึงมันไม่หวาน
ฮัลโหลเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ขี่รถเล่นอยู่
อ๋อเอ็งขี่รถเล่นเหรอ
ใช่
เอ็งไปตอนไหนวะไอ้คันไหนวะ
สุดยอด
จะไปก็ไป
เลย พวกเป็นกำลังใจให้จำกันได้ไหมนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ข้าข้าขี่จักรยานอยู่
จำได้พวกนัดจำได้ไอ้นัดเป็นเองคิดไงกับข่าวโอข่าวข่าวข่าวโอริโอวะเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเข้าใจเองแล้ว
โอ้ยเกาะเกาะข้า
อะไรวะ
พรับสตั๊กก่อนนะ
ไอ้คิดไงกับโอริโอวะนัดด้วย <coughs> ใครช่องใครช่องน้องปะไม่มีครับน้องน้องน้องไม่ได้ทำช่องครับข้าววางสายกันนะ
กดกดวางให้หน่อย
กดอะไรนะกดวางเหรอ
กดวางให้หน่อย
พี่พี่ครับพี่
อุ้ย
ครับผม
มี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 ไอ้นี่ปะอ่าถังน้ำมันนะพี่
เฮ้ย
ถังน้ำมัน
มีมีมีไหนไหนเติมให้
<coughs> นัดไหนวะเนี่ยใช่นัดเพื่อนผมเปล่าวะ ไม่ได้นัดเพื่อนผมนะ ผมว่าน่าจะใช่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเอาเอาตังค์ไหมพี่
มีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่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 เป็นไรพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
เป็นดีซะด้วย
ขายยาต่อปะ
ไม่ขายแล้วอ่ะ
ข้ามีแคปซูลอยู่ในตัวนะ
โอ้ยงั้นเองอยากขายปะข้าไม่เอามา
ข้ากดเลยนะข้ากดแล้ว